เดินและเดินเข้าเมืองมาตามความฝัน ด้วยชีวิตกันดารของสาวกันตรึม ปากจะได้อา ตาจะได้ลืม เลยมาตึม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 อยู่ตรงนี้ โอ้ว่าชีวิตเอ้ยยังบอกเคยได้สำบาย ตั้งแต่เช้ายันบ่าย เป็นตาหน่ายน่าอดสู้ดูสิดู ในนามันก็แล้งในกระเป๋ามันก็แห้ง แห้งขอดเหลือใจ จำใจทิ้งทุ่งนาที่ทุกข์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 จนมันท้อเหลือทน เก็บความหวังยัดใส่ความจน มาอดมาทนค้นทางที่กรุงเทพ มีคนเป็นล้านคนล้วนแต่เป็นคนบ้านนอกมาอยู่ในบางกอกเหนือใต้ออกตกอีสานและก็เล็ก นิดเดียวคนหลักล้านฝันหลักร้อยมันเลยน้อยน้อยไปบ่พอกัน แต่ต่างกันก็เป็นหนึ่งเดียว ผูกเป็นเสี่ยวสานเป็นเกลียวสัมพันธ์ ต่างที่มาไม่ต่างที่ฝัน มาสู้ด้วยกัน เพื่อฝันของคนบ้านนอก ลูกสาวลานี้นานี้แม่ไอ้คำปูคนแปก็นี้แม่มาตามฝัน พี่ไข่นุ้ยคนคอนก็จากดอนคือกัน กรุงเทพเมืองความฝันเลยกลายเป็นประเทศไทย กลิ่นปลาร้าบูดูกินน้ำปูหอมใจหอมความฝันคนไฟหอมหัวใจบ้านนา นานานา ปากจะได้อาตาจะได้ลืม เลยมาตึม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 อยู่ตรงนี้